สุขสันต์วันวาเลนไทน์นะคะคุณลุง ใจนะลูกนะ ค่ะขอบคุณค่ะรวยนะ หรือว่าเราจะแจกไอติมด้วย แจกไอติมด้วยเหรอ เอางี้ ไอติมเดี๋ยวเราจะลองโทรหาท่าน ซี อี โอ ดูว่าท่าน ซี อี โอ จะสนับสนุนหรือเปล่า ฮัลโหล เออตอนนี้มีไอติมมาค่ะ เขาบอกว่าเลี้ยงไอติม เลี้ยงไอติมได้นะ คุณ ซี อี โอ อยากจะเหมาถังไอติมเลี้ยงไหมคะ
เท่าไหร่ครับเหมาเลยครับเหมาเลย
พี่พี่คะเหมาเท่าไหร่เหรอคะ
Wow. เหลือแค่พันสองเองครับ
พันสองใช่ไหมคุณ ซี อี โอ ได้ยินไหมคะพันสองร้อยนะคะ
ได้ยินครับสบายมากครับ
โอ้โห
Wow.
โอเคงั้นเดี๋ยวหนูลงไปแจกก่อนนะคะ ค่ะ
ลุงไม่มีอะไรจะให้จ้าให้พรขอให้โชคดีจ้า
ขอบคุณค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ คุณลุง สุขสันต์วันวาเลนไทน์ค่ะ
โอ้สวยมากเลยนะสวยจริงๆเลยขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากนะครับ
ค่ะ
ความสุข
เพราะวันนี้ภารกิจลุล่วงไปได้ด้วยดีนะคะ Happy Valentine's Day ค่ะทุกคน